เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ผมอีกแล้วนะครับกับเกม Pixelmon นะครับ ก็ ว้าเดี๋ยว ที่ผมเก็บออฟก็ค่อนข้างที่จะเต็มแล้วฮะใกล้แล้วครับ ก็เหลือประมาณ17ตัวนะฮะเดี๋ยวเรา เพื่อเป็นการไม่รีรอนะฮะเดี๋ยวเรารีบตีแล้วก็ไปเชิญกันเลยดีกว่านะครับไป เราฟังกันต่อฮะอีก17ตัว16ตัวครับไป ก็ไม่น่ายากครับ มา ผมคิดว่าผมน่าจะต้องใช้Master Ball เลยนะครับว่า ผมอยากรีบจับหรอก Master Ball ผมก็ค่อนข้างเยอะด้วยไง ใช้เลยแล้วกัน โอเค สร้างกันต่อครับอีกไม่กี่ตัว ก็ใกล้แล้วครับ13ตัวแล้วครับ ว้า ปึ๊บโอ๊ย จะตัวอะไรเนี่ยออกไปเลยไฮโด ว้า มา เดินต่อครับ นี่ดอกของดีฮะดอกเหล็กดอกอะไรดีมาก ไป ผมค่อนข้างฟาร์มค่อนข้างหนักนะฮะก็ได้เอาของไปเก็บที่ หมู่บ้านที่เราจากมา จากแสนไกลฮะเดี๋ยวเราค่อย TP ไปฮะค่อย warp ไป โอเค เดี๋ยวผมจะ warp ไปครับไปดูของกันนะว่าของ ผมแบบเยอะมากผมฟาร์มแบบโอ้โห การฟาร์มออบนี่300กว่าตัวนี่โอ้โหค่อนข้างเอาหนักหน่วงเลยนะครับเนี่ย ของแบบ เยอะมากครับล้นตัวเลยฮะ ว้า บัส โอเค นี่หรือว่าเราจะจับ เราจะไม่ต้องใช้ M ball ดีไหมอะ เอาไงดีวะ ผมก็กลัวมันหนีไงครับถ้าหนีก็ผมก็ต้องมาเก็บใหม่เงี้ยมันก็เลยแบบ กลัวหนีเหมือนกันฮะ โอเคฟูละ มาเดี๋ยวเราไปทำการ อัญเชิญกันเลยดีกว่าเดี๋ยว เอาว่าผมนอนก่อนแล้วกันตกเย็นละ เดี๋ยวไปนอนข้างบนนู่นดีกว่าครับไป ดูนี้ฮะฟาร์มแป๊บเดียวของเต็มตัวแล้วโอ้โห ไป ว้าวสวยเลยครับเนี่ย โอ้โห การครึ่งเสี้ยวเอาลองที่ครึ่งเสี้ยวฮะ แล้วก็เจ้า ไฟเยอร์นะฮะไม่ใช่ดิฟิเซอร์นะฮะ โอ้โหเท่มาก เท่มาก อุ้ยมีตัวหลบอยู่ หรือว่าเจ้าจะเป็นเทพคุ้มครองนะ สงสัยตัวนี้อยากมาเป็นเพื่อนเราฮะ เราจับเลยฮะ มา เอาท่าบอลไปไหนละ เอาหายไปแล้ว โอเคไม่เป็นไรฮะ
Trio, trio, trio.
มา เอา ทิคิโอเอ้ยมาได้ไง โอเคเดี๋ยวเราจับตัวนู้นก่อนฮะ ได้เลยไหมได้เลยบอลเดียวเลยไหมคลัช โอเคไม่เป็นไรฮะไม่เอาละ ปุ๊บเดี๋ยวเรานอนเลยฮะโอ้โหสวยมากครับแสงลอดผ่านออกมา ฟิเซอร์ มาครับ แสงแห่งดวง อาทิตย์นี้ทำให้เกิด อัญเชิญฟิเซอร์กาลาฟอร์ม
Trio, trio, trio.
มาเลย นกฟิเซอร์กาลาฟอร์มจงเกิดขึ้นมา โอเค
Trio, trio, trio.
ไปเลย ครับ Master Ball จบกันไปครับ จบกันไปครับ
Trio, trio, trio.
โอ เค ไม่น่ายากครับเพราะว่าเป็น Master Ball นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะความเท่
Trio, trio, trio.
ของเจ้าฟิสเซอร์กาล่าฟอร์มเนี่ยโอ้โห หันหน้าออกด้วยฮะ อย่างเท่อะครับ เอา bug อะไรเนี่ยไปลองบินดูสิโอ้โห มองไม่เห็นหน้ามันเลยแฮะ นี่ฮะโอ้โหเดี๋ยวเราลงก่อนดีกว่า โอเค อย่างเท่ครับทำไมบังหน้า โอ้ อย่างเท่ครับดูดิ มาเนี่ยมันดู skill หน่อย มาฟิเซอร์ มีท่าอะไรบ้างอ่ะ Psycho Cut นะมา Psycho Cut โอเค Shadow Ball ฮะ โอเค ไปเดี๋ยวเรา เอาสีกาเซลโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต warp ไปเก็บของมาแล้วกัน ครัช ก็ อยู่ไหนนะโอเคเจอละ โอเค มาถึงละครัช โอ้กระตุกเลยฮะกระตุกเลยทีเดียวฮะโปเกมอนเกิดเยอะ ของที่ บอสไทยก็เยอะค่อนข้างเยอะมากเลยฮะ ไปหมดเลยฮะของพวกนี้ กล่องไหนไม่ติดบ้าง กล่องนี้ เราเก็บก่อนนะ โอเค โอเค โอ้ข้างกระตุกมากเลยฮะ ทำไมกระตุกฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเก็บของนะฮะแล้วโอเคฮะเดี๋ยวเรา ไปกันต่อครับ ที่เดิมฮะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อครับ เรา part นี้ออกสำรวจกันยาวๆครับอ่ะ ผมหวังว่าผมอยากเจอแบบจุดเกิดของ เจ้านั้นด้วยดิ ขอเรียกเรควอซ่าออกมาก่อนฮะ เรควอซ่ามา โอเค ไปครับ นี่ ทิศไหนดีฮะ โอ้โห Master Ball Master Ball มาอีกหนึ่งลูกครับ โอ้โห อะไรจะดวงดีขนาดนี้ ไม่เอาแล้วครับตรงนี้เก็บครับ ทีเอผมเยอะอีกแล้วฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน โอเคเราเดินทางกันต่อยาวๆฮะ part นี้จะ ผจญภัยให้สุดๆเลยครับตอนนี้สองยิม เจอสองยิมฮะแต่ผมไม่ค่อยจะอยากสู้เท่าไหร่ครับยิม เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อฮะ 2 1ครับผม ก็โอเคครับ ก็เดินทางมาค่อนข้างไกลเลยนะสำหรับ part นี้นะครับ ก็เอาเป็นว่า ผมว่าจะพักไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกัน part หน้าฮะ โอเคครับ เจอกัน